Mineral Water Spray สเปรย์น้ำแร่ของ EVES นะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุสารสกัดมากมาย ตัวแรก Nano Silver ค่ะ เป็นนวัตกรรม UFS จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัว Nano Size นะคะ ซึ่งจะมีอนุภาคเล็กมากๆ ทำให้เวลาเราฉีดลงไปที่ผิวเนี่ย ฟุ้งกระจายไปทั่วผิวหน้านะคะ แล้วก็จะทำการเกาะที่ผิวได้ดีมาก และที่สำคัญเขายังช่วยในเรื่องของการช็อตแบคทีเรียซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเมื่อไหร่ที่เราออกไปเผชิญมลภาวะข้างนอกเนี่ย แล้วเราเจอฝุ่นละออง PM อะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ย หรือแม้แต่การเกิดสิวอันนี้สำคัญมากนะคะ ก็จะลดลงไปได้ด้วย ตัว Nano Silver เนี่ยจะเกาะอยู่ที่ผิวเรายาวนานจนกระทั่งเราล้างหน้าออกเขาก็จะหลุดออกไป ตัวที่2นะคะ เป็น Rose Water เป็นน้ำกุหลาบออร์แกนิก ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของความสดชื่น แล้วก็ชุ่มชื้น อีกทั้งเขายังช่วยในเรื่องของลดการอักเสบระคายเคืองได้ดีมาก เขาเป็นสาร antioxidant ด้วยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของลดริ้วรอย พวกจุดดำต่างๆ และที่สำคัญเขายังช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนหลังจากการล้างหน้า ปรับสมดุลผิว ให้ผิวพร้อมรับการบำรุงขั้นตอนต่อไปค่ะ ตัวที่3ค่ะ Jeju Lava Water นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำทะเลที่ได้จากการกักเก็บของชั้นหินต่างๆนะคะ ทำให้เกิดการกลั่นกรองโดยธรรมชาติ น้ำเนี่ยก็จะผ่านชั้นหินต่างๆของหินลาวาจากภูเขาไฟนะคะ ทำให้เขาเนี่ยมีแร่ธาตุที่สำคัญหลากหลายชนิด มีประโยชน์กับผิวมาก ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีความนุ่มที่สำคัญช่วยลดริ้วรอยได้ดีมากๆด้วย และที่สำคัญเขายังช่วยในเรื่องเกราะป้องกันผิวได้ดีมาก เวลาเราออกไปเผชิญฝุ่นมลภาวะต่างๆ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นได้ค่ะ ตัวที่4นะคะ Evian Mineral Water ตัวนี้เป็นน้ำแร่จากเทือกเขาเอลป์ฝรั่งเศสค่ะ ที่มาของเขาเนี่ยเขาเป็นน้ำที่ไหลผ่านชั้นแร่ลงไปในภูเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆผุดออกมาเป็นน้ำจนกลายเป็นน้ำแร่ แต่ละหยดเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางยาวนานถึง 15 ปีด้วยกัน ทำให้เขามีน้ำแร่ที่บริสุทธิ์ ได้แร่ธาตุที่เยอะมากๆนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของความสดชื่นเป็นหลักนะคะ ความชุ่มชื้น ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งพร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตัวที่5นะคะ ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ได้จากการหมักน้ำตาลด้วยข้าวโพดแล้วก็หัวบีท ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะ ทำให้เวลาที่เราฉีดสเปรย์ลงไปที่ผิวแล้วเนี่ย ผิวจะมีความชุ่มชื้นยาวนานขึ้น และที่สำคัญตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยนะคะ เวลาเราใช้ต่อเนื่องเนี่ย เขาจะช่วยในเรื่องของการล็อกเมคอัพได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ คุณสมบัติสารสกัดทั้งหมดนะคะ ที่อีฟกล่าวมา โดยรวมๆแล้วเนี่ยเขามีข้อดีหลักๆเลย คือเขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น คอยช็อตแบคทีเรียไม่ให้เกิดการอักเสบระคายเคืองบนผิวเราได้ง่าย และที่สำคัญสิวยังลดน้อยลงด้วยนะคะ ทริคหลักๆเลยเนี่ยคือฉีดหลังล้างหน้าเสร็จทำให้สกินแคร์ที่เราลงในลำดับขั้นตอนต่อไปเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เวลาเราเมคอัพเสร็จแล้วเนี่ยเราฉีดทับลงเมคอัพอีกทีนึงค่ะ จะทำให้เครื่องสำอางอยู่แน่นติดทนนานได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ